อยู่กับป้าเบาวิวค่ะ
สุดยอด มันมาจากใจ เพราะว่าเราได้ชีวิตใหม่จาก
เออ
นิเคโอ เพราะให้ชีวิตเราจากเราเดินไม่ได้แล้วเราเดินได้สามารถเต้นได้อะไรได้
อ่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะเดินได้แบบนี้ต้องบอกกันว่าก่อนกิน อินคาออยล์เป็นยังไง
อ่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ได้มาหกเดือน ต้องนอนถ่ายอะไรอยู่บนเตียง
อืม อืม
เหม็นอับไปหมด
อืม
แล้วก็ ไม่เชื่อ ทานสามพันหนึ่งไม่หายและสามร้อยเจ็ดสิบห้าจะดีได้ยังไง
อืม
แต่ก็ หลานทานแล้วดีก็เลย เออเขาบอกได้ช่วยเรื่องข้อเข่าก็เลย มันมันไม่มันไม่แพง
อืมก็เลยลอง
ก็เลยแต่ต้องได้ก็เลยมาทาน เอะทานรู้สึกสดชื่น ถ้ามันสดชื่นนี่มันน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อคืนก็ยังเต้นได้อะ
อืม
วันแรกที่เต้นนะหลังจากเดินไม่ได้ แล้วไม่เคยได้เต้นเลยเมื่อคืนนึกว่าล้มไปแล้ว <laughs> คือแบบมีความสุขอยากมาตอบแทน เพราะว่าเราได้ชีวิตใหม่จากตรงนี้เราจะลืมเขาเรียกขอโทษนะ
อืม
ถ้าโบราณรากเหง้า เราได้ดี เรามีความสุข เรามีวันนี้ ถ้าไม่มีนิคิโอ ไม่มีโอเมก้า ไม่มีผู้บริหาร ไม่มีดรเนิน และไม่มีท่านประธานเบิร์ตจะเราไม่มีวันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ